สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ ทุกท่านครับ ข่าวด่วนของเย็นวันนี้นะครับ ก็จะมาแจ้งความคืบหน้านะครับของผลการประชุมระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ กับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์นะครับ ถึงประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งก็ได้แจ้งข่าวนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ว่าจะมีการหารือนะครับในการที่จะขยับเอาคนละครึ่งเฟส4ที่แผนเดิมนะครับ จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ 2 เดือนนะครับ ปี 65 นะครับ ให้เร็วขึ้น เนื่องจากว่าคนละครึ่งนั้นสามารถบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนได้นะครับ ซึ่งก็จะขอแจ้งผลการประชุมนะครับว่า ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนั้นเห็นชอบตรงกันนะครับว่า จะให้มีการเลื่อนโครงการคนละครึ่งให้เร็วขึ้นนะครับ ขอเน้นย้ำวันนี้นะครับว่ารัฐบาลตัดสินใจเลื่อนคนละครึ่งให้เร็วขึ้นแล้วนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า เลื่อนแล้วจะเป็นเมื่อไหร่นะครับกำหนดการเดิมก็คือ 1 มีนา ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าจะให้เร็วขึ้นก็เหลือเดือนกุมภานะครับที่จะสามารถทำได้ นะครับ ขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการเห็นชอบให้เร็วขึ้นในวันนี้ ยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องเอาเรื่องที่จะเลื่อนให้เร็วขึ้นนะครับ ไปเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ ซึ่งจะใช้จากเงินกู้นะครับจำนวน 5 แสนล้านที่ได้มีการกู้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วขั้นตอนยังไม่จบนะครับ ยังต้องเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ ซึ่งกำหนดการคร่าวๆ คือจะต้อง นำเข้าให้เรียบร้อยภายในสิ้นเดือนนี้ ก็แปลว่าเร็วที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงปลายเดือนมกราไปจนถึงภายในเดือนกุมภา ฉะนั้นแล้วนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับว่าคนละครึ่ง อาจจะเร็วขึ้นนะครับ ก็คือมาอยู่ในช่วงเดือนกุมภาหรือเร็วที่สุดก็คือปลายเดือนมกราแต่จะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ฉะนั้นแล้ววันนี้มีข่าวปลอมออกมานะครับว่า คนละครึ่ง จะเลื่อนมาให้กดยืนยันภายใน 16 มกราอันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่ายังต้องเหลือขั้นตอนการเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ขอมาแจ้งความคืบหน้าแล้วก็เตือนเรื่องข่าวปลอมนะครับ ที่ว่าจะให้กดยืนยันภายใน 16 มกรานั้น ไม่เป็นความจริงนะครับ เป็นข่าวปลอม และขอให้จำช่องหรือเว็บไซต์ หรือแหล่งข่าวที่รายงานออกมาด้วยว่านี่คือตัวการในการเผยแพร่ข่าวปลอมนะครับ ก็ขอเน้นย้ำให้ติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการของภาครัฐเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ไปถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ